แอมมีบริการส่งมอบรถให้ทุกพื้นที่รุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นของ Victor นั่นเอง Channel แอม ฟอร์ด นะคะ ช่องที่มีแต่รถ Ford แต่งในสไตล์ของออฟโรดเหมือนคันที่อยู่ด้านหลังของแอมนี้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าไฮไลท์ของเขาสุดๆเลย จะมีให้เลือกแบบเป็น Victor ทรง Wide ทรง Raptor นะคะ ตอนนี้กำลังฮิต แล้วก็ฮอตมากๆ ยางนะคะ อันนี้ก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ กาบข้างอันนี้มันก็เป็นของ Victor นะคะ เป็น Victor โลโก้ของเขาชัดเจนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอม ฟอร์ด ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel แอม ฟอร์ด นะคะ ช่องที่มีแต่รถ Ford แต่งในสไตล์ของออฟโรดเหมือนคันที่อยู่ด้านหลังของแอมนี้นะคะ ก่อนจะเข้าไปชมรถสวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางนี้ให้แอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันที่เงา เงาฉ่ำๆคันนี้นะคะ มาในชุดสีของสีส้มเป็นรถรุ่นไหนกันนะคะอ่ะ รุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นของ WILDTRAK นะคะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ แต่ว่าเป็นเกียร์ให้เกียร์มาเนี่ย สิบ สปีดเลยนะคะ ราคาค่าตัวของเขา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ไม่รวมชุดสีพิเศษที่เป็นสีพิเศษสี Sedona Orange แบบนี้นะคะ เพิ่มอีกแค่ หนึ่งหมื่น บาทแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้นะคะ แต่งเติมเสริมเพิ่มอะไรเข้าไปกับตัวบอดี้เดิมๆของเขาบ้างนะคะ ชุดเครื่องยนต์ของเขาเองนะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน bi-turbo นะคะ เป็นเทอร์โบคู่เนาะ สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ กำลังแรงบิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยนะคะ เรียกได้ว่ากำลังแบบเหลือๆ เกียร์ สิบ สปีดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งก่อน โซนของด้านบนนะคะ เล็กๆ น้อยๆเสริมมาให้แน่นอนนะคะ นั่นก็คือตัวสกรูฝากระโปรงของ Raptor นะคะ มาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะ อันนี้เป็นจมูกของ Raptor นะคะ มีช่องระบายอากาศของเขาด้วย ก็เป็นสี่เหลี่ยมบล็อกผืนผ้าแบบนี้นะคะ สวยเลยนะคะ ถ้าได้เห็นตัวจริงอ่ะ อันนี้สวยเลยนะคะ จะไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ แล้วก็โซนของ ฝากระโปรงด้านหน้า อันนี้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะคะคำว่า Ranger เนาะ หน้าฝากระโปรงมันจะได้ดูไม่โล้นจนเกินไป กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า F O R D Ford ที่เป็นสีแดงตัดดำนะคะ เสริมด้วยไฟ แอล อี ดี mini light แบบนี้ สีส้มเลือกได้ว่าอยากได้โทน สีส้มหรือว่าสีขาวนั่นเองนะคะ กระจังหน้าเลือกได้ว่าอยากได้โทนสีอะไรทีนี้ ในส่วนของด้านหน้าไฮไลท์ของเขาสุดๆเลยนะคะ ปกติจะเป็นหน้าเดิมๆ มีให้เลือกตัวสเกิร์ตอะค่ะ ตัวครอบที่ตัวครอบเข้าไปกับตัวข้างหน้าเนี้ยจะมีให้เลือกแบบสเกิร์ตหนึ่งที่เป็น Victor เหมือนทรงนี้ ทรง Wide แล้วก็ทรง Raptor นะคะ เข้าไปดูย้อนหลังในคลิปของแอมได้นะคะ ว่ารุ่นแต่ละรุ่นที่แอมรีวิวไว้หน้าตาเขาจะแตกต่างกันยังไง รุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นของ Victor นั่นเองนะคะ ตอนนี้กำลังฮิต แล้วก็ฮอตมากๆในส่วนของสเกิร์ตหน้า Victor เว้าตำแหน่งเซ็นเซอร์หน้าไว้ให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ นี่ ทำเป็นสองสีให้เลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ สีเซโดนาแล้วตัวนี้ก็เป็นสีออกนินๆนะคะ สวยเลยวัดตำแหน่งของเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ นะคะ มีตัวตรวจจับคนเดินถนนอะไรก็วัดตำแหน่งของเขาไว้ให้ทั้งหมดเลย ห่วงลากจูงของเขานะคะ เว้นไว้ด้วยเช่นกัน ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ให้มาสองห่วงเนาะในรุ่นของ WILDTRAK นะคะอ่ะทีนี้ ไฟหน้าของเขาเป็นเอกลักษณ์เป็น signature ของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นไฟหน้าตัว C clamp แบบนี้ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector มีไฟตัว C วิ่งให้ตลอดเส้นเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟที่เป็นไฟตัดหมอกสไตล์เดียวกันเลยค่ะ นี่เป็นไฟตัว C แบบนี้ของ WILDTRAK อ่ะเขาก็จะออกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ถ้าตัวสปอร์ตเขาก็จะเรียวๆเล็กๆนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เนาะระหว่างรุ่นสปอร์ตแล้วก็รุ่นของ WILDTRAK นะคะ ทีนี้ด้านข้าง ด้านข้างยางของเขานะคะ เป็นยางของนันกางเนาะเป็นยาง อาร์ ที เป็นยางอัดรัตเทเลนนะคะ จะไม่ใหญ่มากจะไม่เรียบมากสำหรับดอกยางเนาะอันนี้ก็พอดีเสียงจะไม่ดังเลยนะคะสำหรับตัวยางรุ่นนี้แล้วก็แม็กค่ะเป็นแม็กลายวายปัดด้วยความเงาเพิ่มเป็นสีเงินเงาแบบนี้นะคะ จะทำให้ล้อดูโดดเด่นเพิ่มเติมขึ้นมา เปลี่ยนปีกนกให้พร้อมเลยเป็นของออปชั่นนะคะ ยกหน้าสอง หลังสองคันนี้ อ่ะ ถัดขึ้นมานะคะ ตัว ซุ้มล้อ ซุ้มล้อเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นจะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะคะ มันก็จะมี curve มีอะไรนิดหน่อย มันเป็นเซตเดียวกับตัวสเกิร์ตหน้าที่เป็นของวิกเตอร์เห็นไหมคะ อ่ะมันมีโลโก้ของเขาชัดเจน มันจะเสมอขอบกับตัวยางพอดี อ่ะอันนี้มันจะมันมันจะไม่กินสีของตัวสีรถนะคะ เพราะมันจะมีซีลยางเพิ่มเติมมาให้ แล้วก็จะมีรอยต่อตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นรอยต่อเดียวกับตัวถังรถเลยนะอ่ะทีนี้ ครอบโลโก้ของเขาค่ะ เป็นสีกราไฟต์เทาๆแบบนี้ มีคำว่า bi-turbo แสดงสถานะเครื่องยนต์นะว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร ช่องระบายอากาศมีให้แล้วเรียบร้อย ทีนี้ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยนะคะ มีอะไรให้บ้าง เวลาเราปลดล็อกรถ นี่กระจกเขาจะบานออกนะคะ เวลาเราล็อกรถเนี่ยกระจกเขาจะหุบให้อัตโนมัตินะ ทีนี้มีไฟเลี้ยวให้ค่ะ มี blind spot แสดงสถานะว่ารถด้านหลังอยู่ใกล้รถเราก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นคล้ายๆสีแดงตัวนี้คือ blind spot นะ เซ็นเซอร์ของเขาจะอยู่ด้านข้าง นะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เห็นไหมตัวนี้เป็นกล้อง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นไฟส่องสว่างข้างตัวรถอะค่ะ มันจะเป็นรัศมีแนวยาวให้เลย เห็นไหมคะ คือกระจกของ WILDTRAK ทีนี้ ชุดแต่งของเขาที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัวรถนั่นก็คือกาบข้าง กาบข้างอันนี้มันก็เป็นของ Victor นะคะ เป็น Victor โลโก้ของเขาชัดเจนเลย จากประตูหน้าถึงประตูหลัง อันนี้มันก็จะเข้าเซตกับตัวกระจังหน้าเลย เห็นไหมคะ สวยงามเลย บันไดของเขาก็เป็นบันไดเดิมๆ สามารถ up level ของบันไดได้นะคะ อยากได้บันไดเหล็กหรือว่าบันไดในสไตล์แบบไหนก็สามารถเลือกได้ด้วยเช่นกัน เบ้ากันรอย ฟิล์มกันสาด อันนี้เสริมเพิ่มเติมให้นะคะ ราวหลังคา นี่ ทำเป็นสีดำให้นะคะ ปกติมันจะเป็นสีเงิน เห็นไหมคะ ปกติมันจะเป็นสีเงินนะ อันนี้ทำเป็นสีดำให้ทั้งหมดเลยด้วย อ่ะ ทีนี้ด้านในนิดนึงค่ะ ภายในหรูหราไม่แพ้กันเลย อ่ะ เดี๋ยวแอมรื้อให้ดูนะคะ ภายในเบาะหนังของเขามาดูก่อนนะคะ เขาจะเป็นเบาะหนังสไตล์ทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ เดินด้ายให้สีส้มตลอดเส้นเลย แล้วก็ปัก อันนี้เป็นการปั๊ม ปักนะคะ ปักเข้าไปกับตัวหนังนะ เป็นคำว่า WILDTRAK นะคะ เบาะของเขาปรับได้ แปด ทิศทางนะคะ ทั้งเป็นไฟฟ้าทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางเนาะ ปรับดุลหลังได้ด้วย ยกขึ้นยกลงเดินหน้าเดินหลังกระดกขาด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ได้หมดทีนี้คอนโซลกลางค่ะ คอนโซลกลางของเขานะคะ เป็นคอนโซลในลักษณะกึ่งผ้ากึ่ง พลาสติกนะคะ จะเดินด้ายด้วยสีส้มให้ตลอดเส้นเลยเห็นไหมคะ แล้วก็มาพร้อมกับจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบสอง นิ้ว นะคะ เป็น Sync ที่สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะ มีระบบ Ford Pass เข้ามาช่วยด้วยนะคะ สามารถเช็คตำแหน่งรถยนต์ได้ เช็คศูนย์บริการ เช็คน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย แล้วก็ที่สำคัญนะ สั่งล็อกรถ ปลดล็อกรถในระยะไกลได้ด้วยกรณีที่เราไม่ได้อยู่กับรถนั่นเองนะคะ หรือเอกสารเอกสารอะไรเงี้ย เราสามารถสั่งปลดล็อกรถให้ลูกน้องมาเอาใน ในรถของเราได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ค่ะ เกียร์ที่เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีด ให้เป็นเกียร์ สิบ สปีดเลยนะคะ สามารถบวกลบทดเกียร์เป็นเกียร์ manual ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้สามารถ ใช้งานในเกียร์ของเกียร์ธรรมดาได้ กรณีขึ้นเขาลงเขาในทางชันเนาะ มาพร้อมกับตัวแท่นชาร์จ wireless ไร้สาย ที่สามารถ มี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 ที่เสียบสาย ยู เอส บี นะ Type A Type C ให้ด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multi function อ่ะน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเนาะที่แรงน้อยๆนะคะ แล้วก็ลดการเมื่อยล้าระหว่างการขับขี่ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multi function อ่ะฟังก์ชันของเขาด้านซ้ายนะคะ เป็นปุ่มควบคุมความเร็วต่างๆ เปิดเสียงเบาเสียงนะคะ ปุ่ม จำกัดความเร็ว cruise control เนาะแล้วด้านซ้ายก็เป็นปุ่มที่ Control จอที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นจอดิจิตอลขนาด สิบ นิ้วนะคะ ที่สามารถแสดงผล เรื่องของเกียร์นะคะ ไมล์ต่างๆ น้ำมันต่างๆนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆ ที่สามารถ อยู่ในกีในจอสีดิจิตอลขนาด สิบ นิ้วตรงนี้ กุญแจค่ะ เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจ push start อ่ะเรียบร้อยเลย แล้วก็ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้า ออโต้ นะคะ เป็นไฟหน้าออโต้ แล้วก็ ปรับปุ่มปรับ dimming หน้าจอ แล้วก็ปุ่มปรับความสูงต่ำของไฟหน้านะคะรถเชิดแล้วก็ปรับลง ทีนี้แผงประตูด้านข้างค่ะ ตรงนี้เลย ปุ่มปลดล็อกรถ แล้วก็ปุ่มปลดฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ ลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่ไม่ไม่เห็นว่าปุ่มปลดฝาถังน้ำมันเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ มันจะอยู่ปุ่มเดียวกับปุ่มปลดล็อกรถตรงนี้เลยนะคะอ่ะทีนี้ก็เป็นปุ่มด้านข้างเกี่ยวกับระบบการ control ของกระจกเนาะปุ่มเปิด กดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ไฟ Ambient Light มีมาให้ในรุ่นของ WILDTRAK แล้วนะคะอ่ะ เสร็จด้านหน้า ไฮโซมากนะคะ ด้านหน้าทีนี้ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายในส่วนของด้านท้ายเนี่ย อันนี้เป็นเดิมๆของเขา <laughs> ตากล้องงง <laughs> ด้านท้ายนะคะ ทีนี้มาดูในโซนของด้านท้ายบ้างนะคะ ด้านท้ายกระบะของ WILDTRAK เนี่ยคือ liner ของเขามาคู่ตัวรถของเขาอยู่แล้วนะ ทีนี้ตัว sport bar อันเนี้ยก็มาคู่ตัวรถของเขา เป็น sport bar คู่ตัวโรงงานของเขาเลยทำเป็นสีดำให้นะ ตรงนี้พ่นเป็นสีดำให้นะคะ ปกติจะเป็นสีเงินเงา เพื่อให้มันเข้ากับตัว ตัวราวหลังคาด้านบนนะคะ ครอบยาวมาถึงด้านท้ายเลยนะ ตัว sport bar ของเขาอะค่ะ มันจะเป็นออกสีกาไฟเงาๆอย่างเงี้ยค่ะ สวยงามมากๆเนาะ อ่ะทีนี้ด้านท้ายโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ ฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายแบบ Easy Linkage นะคะ นี่เปิดมือเดียวได้เลยนะคะ ภายในของเขาก็แบบเรียบเนาะสามารถถัดสันทนาการภายในห้อง กระบะท้ายได้เลยนะคะ เป็น liner แบบเรียบแบบนี้นะคะ ตั้งแคมป์ทำอาหารอะไรเงี้ยบนบนกระบะท้ายได้เลย ฝาท้ายทรงสปอยเลอร์ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สาม มือเปิดทรงนี้มีกุญแจล็อกให้ด้วย กรณีที่เราไปติดตัว roller shutter นะคะ เราสามารถล็อกไม่ให้ใครเปิดรถให้เราเลยก็ได้ ทีนี้ ตัวข้อฝาท้ายนะ ตัวเบ้าของเขาอะค่ะ ตัวพื้นของเขาจะเป็นสีดำด้านเห็นไหมคะ มันก็จะขับมันก็จะตัดกับตัวสี body ของรถเนาะแล้วก็ตัวคำว่า Ford ตัวเนี้ยเขาจะเน้นเป็นสีแดงเหมือนกับตัวกระจังหน้าเมื่อกี้เลย กระจังหน้าของเขาก็เป็นดำแดงตัว Ford ของเขาตรงนี้ก็เป็นสีดำแดงด้วยนะคะ อันนี้โดดเด่นมากๆ ในส่วนของท้ายกระบะ มาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ กล้องของเขาว่าจะถูกซ่อน ไว้กับโลโก้ของเขาเลยนะคะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในรุ่นนี้นะคะ เกียร์ สิบ สปีดนะ ในรุ่นของ WILDTRAK เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จะแสดงผลเหมือนอมุมมองของนกนะคะ เหมือน Bird Eye View อ่ะ อันเนี้ยซ่อนมาให้แล้ว พร้อมกับตัวกันชนท้ายค่ะ ติดตัวเซ็นเซอร์มาคู่ตัวโรงงานให้ด้วย เช่นกันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยในรุ่นนี้นะคะ เซ็นเซอร์แสดงผลที่จอ Sync โฟร์ เอ กลาง นั่นเอง อ่ะ เป็นไงบ้างคันนี้นะคะ อยากได้รถแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ ราคา หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ ในรุ่นของ WILDTRAK เกียร์ สิบ สปีด สองร้อยสิบ แรงม้า สี่ อ่ะ ห้าร้อย นิวตันเมตร ชุดสีของเขาสีพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท แอมมีบริการส่งมอบรถให้ทุกพื้นที่นะคะ มีบริการส่งมอบรถให้ทุกพื้นที่ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ เจอกันในวันรับรถเลยทีเดียวนะคะ ทุกๆการจองหรือว่าการติดตั้งทุกอย่างเนี่ยแอมจะอัปเดตให้ลูกค้าได้ดูกันตลอดเลยนะคะ คันไหนที่สั่งแต่งแล้วแอมก็จะอัปเดตให้ลูกค้าทุกท่านเลยที่อยู่ในโซนของต่างจังหวัดนะ ใครที่อยู่ใกล้ๆอยากจะมา test drive ก็ได้นะคะ โทรเข้ามาหาแอมก่อน ศูนย์หกสี่ นะ สองเก้าหก สี่เก้าหกสี่ แอมมีรถ test ให้หลายรุ่นเลยนะคะ แค่โทรมาคุยกันอ่ะฝากเอาไว้ด้วยคันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางนี้ให้แอมด้วย แอมฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ รุ่น WILDTRAK ขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์ สิบ สปีด ในรุ่นของ WILDTRAK เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ